กลับมาต่อตอนที่สามนะครับ กับงานสร้าง Furniture Build In นะ ตอนนี้ทุกคนจะเริ่มเห็นนะครับว่าถ้าเรามี Object มันทำให้งานเร็วขึ้นจริงๆครับ ผมเรียกว่า Database นะ Database is king ดังนั้นเองในงาน Furniture งาน Build In งานต่างๆเนี่ย เราต้องเริ่มสะสมแล้ว ถ้าถ้าเป็นงานวิศวกรรมนะ ระบบ Building Information Modeling หรือ บิม เนี่ย ผมก็จะใช้หลักการที่เรียกว่าการสร้างนะครับเขาเรียก ทรี ดี Consistent Modeling นะครับ มันคือการทำ Object หรือวัตถุต่างๆที่อยู่ในโลกความจริงเอามาประกอบกัน assembly นะครับ เช่นเดียวกันครับในโลกของงานตกแต่งภายในก็เหมือนกันนะ ในโลกของตกแต่งภายในเนี่ยนะครับ เราต้องปรับตัวให้เป็น assembly ก็คือทำ object ไว้ก่อน อย่างเงี้ยครับ ลากมาวาง มันจะดูอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ลากมาวางเห็นไหมครับ อย่างนี้ แต่สังเกตเห็นนะ เดี๋ยวขอทวนอีกทีนึง เพราะว่าผมตั้งใจทำในคลิปแล้วนะ ว่าเวลาเราลากชิ้นงานขึ้นมาเนี่ย อะไรบางอย่างที่ที่มันแบบว่ามีด้านเดียวอะ อย่างเงี้ยครับ อย่างเงี้ย ตัวเนี้ย ปรากฏว่ามันไม่ได้หมุนตามเห็นไหม มันต้องเสียเวลาหมุนตามนะ ซึ่งการหมุนเนี่ยมันเสียเวลามาก มันต้องมาปรับอย่างนี้ถูกไหมครับ นั่นเองเนี่ย กรูชิ้นงานเนี่ยสำคัญมาก โอเค ผมจะทำให้ดูนะครับ ไอ้ตรงเนี้ยมันเป็น component นะ แล้วมันไม่ได้ติดถูกไหมครับ ดูอีกทีนะครับ ถ้าเราได้ component จากเพื่อนมา แล้วอยากจะให้มันติดนะครับ อยากให้มันติดทำยังไง วิธีการคือนะครับ เราทำแบบนี้นะ ให้เราดับเบิลคลิกเข้าไปข้างในชิ้นงานนั้น แล้วเปลี่ยนแกนนะ ตำแหน่งแกน คลิกขวาอีกครั้งนะครับ ดูนะ Change Axis จากนั้นนะครับ เราก็เลือกตำแหน่งที่มันแปะ จะด้านหน้าก็ได้ไม่เป็นไร ถ้าเราคิดว่าการแปะด้านหน้ามันทำให้งานเร็วขึ้นนะครับ แต่ผมแปะด้านหลังแล้วกันนะ คลิก แดง เขียว นะครับ เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เวลาเราลากมาเนี่ย ชิ้นงานของเราเนี่ย แกนของมันก็จะอะไรครับ ถูกต้องตามแนวทิศทางของเรา นะครับ ซึ่งจะสังเกตเห็นนะครับว่าเวลาเราลากมา อ่ะเดี๋ยวดูนะ เอายังไม่เปลี่ยน <laughs> เอาใหม่ change axis นะครับ แล้วก็ แดง แล้วก็เขียว อ่า คลิกลองทีครับ แต่เวลาเราลากมา มันก็จะ อ้าว ทำไมเอ่ย ทำไมไม่ ทำไมกลับได้ อ๋อ โอเค มันกลายเป็นตัวใหม่ขึ้นมาครับ ชาร์ปหนึ่ง ซึ่ง โอเค ก็ถือโอกาสที่เลยแล้วกัน เพราะว่าต้องสอนนะ เพราะว่าหลายคนงงด้วย อ่ะ คำว่าชาร์ปหนึ่งคืออะไรครับ เดี๋ยวผมกลับไปก่อน กดรูปบ้านก่อนนะ ไล่ข้อมูลทิ้งก่อน เวลาเรามี object ตัวหนึ่งนะครับ แล้วมัน มันเปลี่ยนเป็นตัวใหม่นะครับ SketchUp เนี่ย เวลาเรามี component เดียวกันนะครับ เนี่ย เนี่ย ไอ้มันคือ cabinet หนึ่งนะครับ อันนี้ cabinet B sharp หนึ่ง อันนี้ cabinet A นะครับ สังเกตนะครับว่าชิ้นงานผมตอนนี้มันคือ cabinet หนึ่ง แต่ถ้าผม copy ออกมาแบบนี้ แล้วผมอยากจะเปลี่ยนเป็นตัวใหม่ ถ้าผมเข้าไปข้างในนะครับ แล้วผมเปลี่ยนตัวเดียว เห็นไหมครับ ทั้งหมดเนี่ยมันจะกลายเป็นอะไรครับ กลายเป็นตัวเดียวกันหมดเลย ซึ่งอย่างนี้ต้องระวังให้ดีนะครับ component เดียวกันเนี่ยมันจะเปลี่ยนหมดเลย ดังนั้นเองเนี่ยเวลาเราทำอะไรก็ตามเนี่ยเราควรจะต้องออกคำสั่ง สมมุติตอนนี้ของผมชิ้นงานตัวนี้ผมคือตัวนี้นะ ถ้าถ้าเราดูเนี่ยตัวนี้มันคือ cabinet B sharp หนึ่ง ถ้าผมเปลี่ยน เอางี้เอาเอาเป็น B B sharp หนึ่งถูกต้องละถ้าผมต้องการจะย้ายมาใหม่ เป็นตัวใหม่นะครับ ผมต้องคลิกขวานะ ออกคำสั่ง make unique แล้วเวลาผมถอดเอาตัวประตูออกไปเนี่ย มันจะไม่มีผลกับตัวนี้ เห็นไหมครับ เข้าใจไหมครับ อ่า เช่นเดียวกันนะ เราจะต้องเปลี่ยนแกนด้วย อ่ะ อ่ะเปลี่ยนแกนเรียบร้อยแล้วครับ แล้วอย่าลืมนะ เวลาเปลี่ยนแกนแล้วปุ๊บเนี่ย เราสามารถที่จะมาที่ตัวตัว sharp สองนะครับ อ่า ตัว sharp หนึ่งนี่แหละ แล้วเราก็คลิกเข้าไปนะ แล้วมาที่ฝั่ง edit แล้ว glue to นะครับ vertical นะครับ แล้วเวลาเราลากมาวางปุ๊บเนี่ย มันจะแปะไหม อันนี้มันทำให้เราทำงานได้เร็วขึ้นนะครับ ต่อไปหลายคนมีปัญหาเรื่องเปลี่ยนชื่อ อันนี้อ่ะ อันนี้ต้องต้องต้องสอนนะ เพราะว่าผมพยายามจะสอนให้ละเอียด เพราะว่าบางคนเปลี่ยนชื่อครับ อย่างเช่น ผมจะเปลี่ยนตรงนี้นะ ให้เป็น list view list view ก็คือจะมีชื่อด้วย แล้วก็อ่า list list view ไม่เอา เอา detail view มันจะมีรูปชิ้นงาน แล้วก็เนี่ย detail view นะครับ มันจะมีรูปชิ้นงานด้วย แล้วก็ เห็นไหมครับ จะมี cabinet หนึ่ง cabinet สอง เห็นไหมครับ เนี่ยนะครับ แล้วมีอุปกรณ์อื่นเนี่ย ไอ้ cabinet หนึ่งกับสองไอ้สองเนี่ยผมไม่อยากเอา คลิกขวานะ แล้วก็กดนะครับ delete เลย มันจะหายไป เห็นไหมครับ cabinet sharp หนึ่งตรงนี้ ผมอยากเปลี่ยนชื่อมันเป็น cabinet sharp หนึ่ง เอาออกไปให้เป็นการ cabinet cabinet B sharp หนึ่งแค่เป็น B ลบทิ้งเลยครับ แล้วก็ เห็นไหมครับ มันจะกลายเป็น B เราเปลี่ยนได้ เข้าใจไหมครับ เนี่ยมันมี B กับ A นั้น ซึ่งตอนนี้ไอชิ้นงานตรงนี้ของเราก็จะกลายเป็นตัว B ละ อันนี้คือตัว A แล้วเวลาเราลากมาวางครับ เห็นไหม มันจะดูแบบนี้ เข้าใจไหมครับ อ่ะทดสอบอีกทีนะ ผมจะเริ่มลากลากมาวางนะ ก็จะเอา A มาปะอ่ะ B มาวางครับ แล้วก็แปะ แต่เนื่องจากว่าแกนของมันเห็นไหมครับ ตัวนี้แกนของมันเนี่ยผมทำไว้อยู่ด้าน ด้านในนั้นเวลาเราแปะเข้าไปเนี่ย มันก็ไม่รู้ว่าด้านนี้มันอยู่ตรงไหนเห็นไหมครับ เนี่ย วิธีการคืออย่างนี้ครับ เราแปะไปก่อน ครั้งหนึ่งครับ แล้วก็มูฟไปชน เข้าใจไหมครับเนี่ย move ไปชนได้ นะก็ ห่างกันห้าเซนนะนะเราก็แปะเข้าไปตรงจุดที่เขาแปะ เนี่ย แล้วมันก็ห่างไม่ห้าเซนห้ามิลพอดี คือผมเองผมไม่ค่อยอ่านมิลหน่วยมิลอันนี้ครั้งแรกที่ผมทำหน่วยมิลนะ ห้า เรียบร้อยครับตอนนี้เราก็ได้แล้วเห็นไหมไม่ต้องเสียเวลาไปหมุน ปิด X-ray หมด เห็นไหมครับอันนี้ก็ได้ละ นะครับ อ่ะโอเคเคลียร์นะต่อไปเรามาดูการ modify ต่อนะครับ อันนี้ชิ้นงานนี้เรามาวัดดูเท่าไหร่ ขอบถึงขอบ เก้าร้อย เก้าร้อย ห้าร้อย เก้าร้อย ห้าร้อยนะครับ เอางี้เดี๋ยวผมลืม ขออภัย อ่ะ อันนี้คือห้าร้อย อันนี้คือเก้าร้อย นะครับ แล้วก็อ่ะสมมุติเราทำงานแล้วปรากฏว่า dimension ของมันเนี่ยสี มันดูยากใช่ไหม Windows Model Info Unit นะครับปรับ Unit ตามหน่วยนะแล้วก็ตรงนี้ครับให้ให้ ให้เราไปที่คำสั่ง Dimension แล้วกดคำว่า Align to Screen นะ มันจะหันหันหน้าเข้าหา หาหาเรานะแล้วปรับสีได้ เอาเป็นสีแดงก็ได้ นะครับโอเค หรือตัวหนังสือก็ได้ใช้หนังสือตัวเป็นเบอร์อะไรก็ได้อ่าเบอร์สิบแปด นะครับแล้วก็กด select นะ all dimension ครับแล้วก็อัปเดต นี่ มันก็จะอัปเดตให้เราแบบนี้จะเห็นง่ายขึ้นเห็นไหม เออนี่ครับ มันก็จะเห็นง่ายขึ้นนะแต่เวลาเราบิดไปไงบางทีเนี่ย มันหายไปหลายคนบอกว่าเฮ้ยมันบั๊กหรือเปล่าไม่ใช่ อ่ะมันดูนี้อาจารย์ป้อมจะสอนไม่เหมือนใครนะ คือบางทีSketchUp มันมันมาไกลมากแล้วก็ไม่ค่อยมีคนได้สอนเรื่องพวกนี้ อ่ะเมื่อกดนี้ปุ๊บกดคำว่า expert dimension setting แล้วเราก็ นะครับเนี่ย hide when เนี่ยปรับมาให้มันตรงนี้ครับนี่ให้ให้มันแผ่นแม็กเลย อันนี้ hide when too small เนี่ยก็ก็ปรับได้ เวลามันซูมเอามาไกลมันจะไม่เห็น มันจะหายไปอย่างเงี้ยมันทำให้การ present งานเราดีขึ้นไม่งั้นตัวหนังสือมันก็จะ มันจะเกะกะเห็นไหมครับอย่างนี้ดูนะอย่างเงี้ย expert ละซูมเข้าไปพูดถึงเห็น แล้วก็วัด แล้วบิดบิดจะบิดจะไม่เห็นไม่หายด้วย เห็นไหมครับตัวหนังสือสีแดงอาจจะดูนั่นไปเอาสีน้ำเงินแล้วกัน อ่า อย่างเงี้ย เห็นไหมครับ เนี่ย ปุ๊บ อ่า นี่ คืออย่างเงี้ยเขาเรียก expert ชื่อตามก็คือ expert นั่นแหละนะครับ คนที่รู้คือคน expert อ่ะ คือคนมันทำไม่เป็นก็คือไม่ไม่ expert เท่าไหร่ เพราะว่าอย่างเงี้ยครับ เวลา present งานเนี่ย บางคนไม่สวยเลยนะ ผมเห็นนะ เนี่ย อย่างงี้ไกลๆโอเค นะครับ แล้วซูมไปใกล้ เห็นไหมมันจะเห็นตัวนี้ มันจะไม่โชว์ขึ้นมาไงทำให้เราเห็นนะครับ ตัวหนังสืออาจจะดูใหญ่ไป อ่ะ วันนี้ช้าๆหน่อยแต่แต่ได้ได้คุณภาพนะครับนี่อาจารย์ป้อมสอน อ่ะเบอร์สิบสี่ กดโอเค select update อ่ะ ตอนนี้ก็จะเวลาซูมมาปุ๊บก็จะเห็นไหมครับ นี่ แล้วก็ซูมไป อ่า อย่างนี้มันทำให้เรานะครับ วันนี้บอกอ่ะ ก็ถือโอกาสมาสอนแล้วกันครับ อันนี้ คือ แปดร้อยห้าสิบสอง นะครับ โอเค เราก็เอาชิ้นงานชิ้นงานหนึ่งมา อันนี้ A B นะครับ แล้วก็แน่นอนมันต้องห่างกัน ผมขอเดาว่ามันเป็น สิบ โอเค ผมจะตัวนี้มาครับ แล้วก็ copy มาวางตรงนี้ แล้วเลื่อนมา สิบ ครับ สิบ มิลนะ เรียบร้อยครับ แล้วก็เราจะแก้ตัวนี้ให้ให้เป็นตัวใหม่นะครับ ให้เป็นตัวใหม่นะ คลิกขวา make unique นะครับ คลิกขวา make unique ตัวนี้ เราก็จะได้ตัว cabinet B มาใช่ไหม เราก็เป็น C ครับ เราแก้เป็น C แต่ตอนนี้เราก็จะมี C มานะครับเอาละ เนื่องจากตัว C เนี่ยมันเป็น component แล้วถูกไหมครับ เป็น object แล้วเป็น component เราก็มาใส่ระยะของมันครับ อันนี้ก็คือ เก้าร้อย ใช่ไหม โอเค ผมจะดึงไป เก้าร้อย ก่อน เก้าร้อย อ่า นะครับ เก้าร้อย แล้วก็ไอ้ประตูเนี่ย ประตูของมันเนี่ย มันไม่มีนะ ตัวนี้ครับ แล้วก็ลบทิ้งไป เข้าไปข้างในนะ ลบตัวนี้ทิ้งไป นะครับ แล้วก็พุทพูออกมา ก็ถ้าพุทพูออกมาไม่ มัน มัน มันยากใช่ไหม เราก็ใช้ตัว joint pull ก็ได้ครับ เรา เรา เราลบปุ๊บเราก็ใช้ joint pull พอ joint pull เนี่ยมันดึงได้หมด เห็นไหมครับ แล้วมันก็ฟิ แล้วมันก็ healing ก็คือมันก็จะซ่อมนะครับ ส่วนในตัวเส้น เส้นอย่างเงี้ยครับ เส้นเหล่านี้เราใช้ fix in หนึ่งศูนย์หนึ่งนะ นี่ผมสอนมาแล้วนะหลายรอบในคลาสผมนะ มันจะลบเส้นทิ้งไปเลยครับทันที <laughs> หลายคนบอกว่า เออ แหมอาจารย์ป้อมทำไมมีเครื่องมือเยอะจังก็ ก็บอกแล้ว productivity ครับ ถ้าเคยถ้าเรียนกับผมเนี่ยดูนะ อย่างเงี้ย คลิกขวา fix it หนึ่งศูนย์หนึ่ง เห็นไหมครับ แล้วเวลาเรามี vertical edge หลายคนไม่รู้จัก vertical edge คืออะไร ถ้ามีเส้นแบบนี้ครับ อย่างเงี้ย ภาษาอังกฤษเขาเรียก vertical edge เส้นในแนวดิ่ง แม่คือเสียดายมาก SketchUp เนี่ยมันไม่ค่อยมีคนสอนละเอียดนะครับ ไปสอนแต่ Revit ArchiCAD กันนะบอก SketchUp เป็นคนเด็กเล่นนะครับ อ่ะ นี่ครับ เนี่ย นี่คือเครื่องมือที่จำเป็นนะ เห็นไหมครับเนี่ย บางคนนั่งลบเป็นหลายนาทีนะ เรื่องพวกนี้ไม่ไม่ต้องลบครับเนี่ย เหมือนกันครับ Fix it หนึ่งศูนย์หนึ่งก็ช่วยได้นะครับ ไปดูนะ Fix it หนึ่งศูนย์หนึ่งอ่ะ ผมก็จะบอกว่าต้องทำไปไปไปศึกษาตรงไหนครับ ก็ไปดูใน YouTube ผมนะ ผมจะสอนละเอียดครับอ่ะเดี๋ยวเปิดเมาส์ก่อน แล้วก็ นี่ครับ Fix Fix it หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งนะนี่อ่ะทำไปสอนไปเรื่อยๆ ให้ความรู้นะครับอ่ะโอเค ก็มันเท่าไหร่นะ ต้องยืดมาใช่ไหม แล้วก็เข้ามาข้างในนี้ครับ กด Hide Rest of Model ตัว N แล้วก็ใช้ Stretch by Area นะครับ ไอ้ Stretch by Area นี่มันมีอะไรกับผมเนี่ย มันหาไม่เจอ <laughs> คือ plugin ตรงนี้ผมใช้จริงๆนะครับ ผมผมต้องบอกว่าทุกตัวผมใช้นะ อ่ะเดี๋ยวผมไปอันนี้ไปก่อนก็ได้ไอเนี้ยเจนพาวาเนี่ยมัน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 ยาวไปนะมันก็เลยไม่มีเดี๋ยวผมปิดไปแล้วเอาปิดไปนี่ว่ะ นี่อยู่ตรงนี้ครับ โอเค ครอบตรงนี้ครับ แล้วก็ดึงไป ให้ชนตรงนี้ อ่า เรียบร้อยครับ เสร็จแล้ว ต่อไปก็คือ แปดห้าสอง ต้องบอกไว้ก่อนว่าต้องดูตามแบบนะ คือเนื่องจากผมไม่มีแบบไง ผมก็เลยไม่ได้ดูตามแบบ แต่ในความเป็นจริงแล้วทุกคนต้องดูตามแบบนะ จะมาเปิดแบบ แคด หรือ AutoCAD หรือแบบสเก็ตมือก็ได้นะ นะครับ แต่ผมเองก็บอกแล้วว่าผมเองไม่ไม่ใช่เป็นคนทำ Furniture ดังนั้นเองเนี่ยต้องขออภัยจริงๆ ผมต้องมีโมเดลต้นต้นแบบนะ แต่ผม ถ้าผมทำบ่อยๆเดี๋ยวผมจะชินเอง แล้วก็เดี๋ยวเวลามีโอกาสผมผมจะสอนได้ ถ้าผมเห็นได้บ่อยนะ จะสอนได้โดยที่ไม่ต้องมีแบบอะไรนะครับ อันนี้ก็ตัวยืดออกมา อ่า ตัวนี้มันต้องต้องขุดลงไป ผมลืมดูไปแล้วเนี่ย โอเค ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ ไอ้ตัวนี้มันเท่าไหร่ ห้าร้อย ขออภัย ผมลืมจริงว่ามันต้องมันต้องกดลงไป เนี่ย on edge นะ มันจะขึ้นสีนะครับ on edge อ่า ห้าร้อย แล้วเข้าไปข้างในครับ แล้วก็เลือกนะ อันนี้เป็นวิธีที่ผมอยากให้ทุกคนลองใช้นะ ไม่งั้นจะเหนื่อยครับ คลิกค้างไว้แล้วก็ล็อก นะครับร้อยละห้าร้อย อันนี้เท่าไหร่เนี่ยลืมดูลืมดูโมมากไปหน่อย เอาตัว เอาตัวขอบบนวาดแล้วกัน สามห้าศูนย์ สามห้าศูนย์ เส้นไกด์เนี่ยถ้าสีไม่ชัดนะครับปรับได้นะ ปรับยังไงอ่ะมา มาที่ คิดว่านะไม่ไม่เคยปรับนะเดี๋ยวเราปรับดูก่อนนะ มาที่คำสั่งสไตล์ แล้วก็ edit แล้วตรงนี้ครับบริเวณนี้เรียกว่าเอ่อเนี่ยนะครับ modeling setting เนี่ย ไกด์เปลี่ยนได้อ่าเนี่ยเปลี่ยนได้จริงๆครับ เส้นไกด์เปลี่ยนเป็นสี สีแดงก็ได้จะได้เห็นชัด อ่า เห็นไหมครับอย่างเงี้ย นะหรือเป็นสีอื่นก็ได้เปลี่ยนได้หมดนะครับเวลาทำงานเนี่ยสีน้ำเงินก็ได้ เงินเข้ม อ่ะมันได้ชัดนิดนึงครับ โอเคเดี๋ยวพี่เข้าไปข้างในครับแล้วก็เลื่อนเลย Stretch by area เห็นไหมครับว่าเครื่องมือเหล่านี้ต้องใช้นะ ไม่ใช้มัน เหนื่อยนะชิปค้างไว้ล็อกแกนแล้วก็แปะเข้าไปตรงนี้ อ่ะ เรียบร้อยครับ เสร็จแล้ว นะ ต่อไปตัวนี้ด้านล่างครับเดี๋ยวพี่เข้าไปข้างในครับแล้วก็ อ๋อดึงดึงแล้วนี่ดึงแล้วดึงแล้ว โอเค เรียบร้อยครับ เอนะ อ๋ออันนี้อันนี้มันอันนี้มันเท่ากันแต่ตอนนี้ไอ้ตัวนี้ผมไม่มีนะตัวนี้ อ่า ตัวนี้ผมไม่มีนะผม copy มา คือไอ้ตัวนี้มันเดาว่าต้องเป็น object ที่มาจาก มาจากที่เราที่เราซื้อมานะครับเรา copy มาวาง เห็นไหมครับ อ๋อ มันมาไม่หมด มันเป็น hood นะ นี่ครับ เอางี้ดีกว่าผมผมยก hood มาเลยดีกว่าง่ายดี นี่ครับ เนี่ยไอ้นี่คือ hood นะครับ ผมระเบิดออกแล้วกันนะ explode ไอ้ hood ตัวนี้ผมไม่เขียนนะเพราะว่าเพราะว่ามันเป็นน่าจะเป็นตัวที่ต้อง ต้องสั่งมา หรือ build หรือหรือสร้างเองไม่รู้แต่ต้องต้องดูสเปคนะของของผมเดานะเป็นสเปค ก็มาวางอย่างนี้ ไอ้ก็เขียนเองแล้วกันครับเอาละต่อไปคือมาดูการตัดกัน ประเด็นต่อไปคือชิ้นงานของเราตรงนี้ครับมัน มันมันต้องตัดนะเนี่ย เพราะว่าบริเวณนี้มันต้องมันต้องตัดถูกไหมครับ วิธีการตัดเนี่ยมันมีหลายวิธีนะ นะครับเนี่ยเข้าไปข้างในอย่างนี้ครับ เนี่ยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย มันต้องโดนตัดถูกไหมครับ ก็ผมบอกเลยว่าถ้าไม่ไม่อะไรไม่มีอะไรซับซ้อนมากก็ใช้ธรรมดา R สี่เหลี่ยมเข้าไปข้างในดีนะ แล้วกด R สี่เหลี่ยมเนี่ย trace มาตรงนี้ แล้วกด N เห็นไหม นี่ N เห็นไหม Hide Rest of Model แล้วก็กดลงข้างล่าง แค่นี้แหละครับ ไม่ต้องอะไรมาก ไม่ซับซ้อนไม่ไม่ไม่ต้องมีโนฮงโนฮาวอะไรนะครับ นะ อ่า แต่ ขอดูก่อนว่าตรงนี้มันมีมีพื้นพื้นล่างไหม พื้นล่างไม่มีเห็นไหมครับ พื้นล่างไม่มีแล้วก็ออกเพราะว่าเดี๋ยวอะไรครับ มีผลต่อราคา นะครับ อันนี้อะไรเนี่ยแปลกปลอม ก็ เอาออกไป ไม่มี นะครับ อ่า อืม ตรงนี้มันมีปัญหาเรื่อง ระดับ มีปัญหาเรื่องระดับ อ่ะ ไม่เป็นไร เก็บ เก็บรายละเอียด นะครับ เราก็มาปรับระดับ ก็ใช้ ถ้าเป็นอย่างเงี้ย ผมใช้ตัวนั้นดีกว่า ใช้ตัวนี้นะครับ ใช้ตัว Joint Push Pull เอานะ ง่ายดี คือ คือตัว Joint Push Pull จะได้ได้ดีมาก อ่า เกิดอะไรขึ้น ทำไม ผมเดาว่า ประตูเป็น component หรือเปล่าเนี่ย มันก็เลยกลายเป็นว่า ทำไมมันไม่ได้ตัด อันนี้ component B แหม พลาด อ่ะ N ขออภัยจริงๆครับ ไอ้ตัวนี้ลืมตัด ลืมตัดได้ยังไงเนี่ย เมื่อกี้ผมตัดไปแล้ว หรือผม undo เพลินไปหน่อย นะครับ เอาแล้ววัสดุนี้มันมี layer ไหมเนี่ย อ่ะมีด้วย อ่ะ โอเคครับ ก็ปรับยังไง ก็ใช้ Joint Push Pull ครับ นะ ดึง นี่ ขึ้นไป ชน จืบ โอ้โห ชีวิตที่ดีครับ เห็นไหม อ่า อันนี้เห็นแล้วว่า ตำแหน่งของผมมันผิด ไม่เป็นไร เลื่อนตัวนี้เอา ชิปค้าง ล็อก นะครับ แล้วก็เข้าไปข้างในครับ นะแล้วก็ แม่ใช้มันยุ่งยากทำไมนะ พุทพูก็ได้ เออ บางอย่างแล้วก็พุทพูเอาครับนะ นี่ อืม นะครับ เนี่ยทุกคนเห็นไหมเวลาทำงานอย่างเงี้ยเคยเจอไหมครับปัญหาแบบนี้ เนี่ยเอาดูนะเวลาเวลาเจอปัญหาแบบนี้นะครับทำงานในที่แคบนะทำแบบนี้ครับ ให้เรากดตัว Z นะซูม แล้วพิมพ์สัก หกสิบนะแล้ว enter field of view ครับอย่างเงี้ยโอกาสที่เราจะไปชนแบบนี้จะไม่มีละเนี่ยมันจะเข้าไปลึกๆแบบนี้ เห็นไหมครับอันนี้อันนี้อันนี้คือวิธีการทำงานนะ ผมก็ใช้วิธีพื้นฐานก็ได้ธรรมดาก็ได้ครับไม่ต้อง คือต้องบอกไว้ก่อนว่าผมเองไม่ได้เก่งงาน Furniture นะ นะครับมันอาจจะทำให้ผม นะอ่ะก็ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะซูม ซูมแล้วก็ field of view นะมันจะเป็นตัวนี้นะครับเนี่ยนะ อ่ะตอนนี้เราก็ได้ตัว B แล้วนะครับตัว C แล้ว อันนั้นเองเวลาทำงานนะในอนาคตนะครับเนี่ยครั้งแรกมันจะเหนื่อยเสมอเนี่ยเวลาผมสอนอะไรก็ตามเนี่ยนี่ A อันนี้ B และเนี่ย C เห็นไหมครับ อ่ามันก็มาแบบนี้ นี่นะครับอ่ะกด Z ครับ กลับไปที่สามสิบห้าอีกครั้งหนึ่ง Enter เรียบร้อยครับเสร็จแล้วอ่ะมาดูต่อนี่คือ Object Based Model ครับเมื่อเราทำเสร็จแล้วปุ๊บมันก็จะเร็วขึ้นแบบนี้แล้วครับนะอ่ะต่อไปเรามาดูตรงนี้ ไอ้ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะ ตัวตัวใหม่ ตัวใหม่เนี่ยไม่มีฝาเลย นะครับอ่ะเรามาดูความยาว สามห้าศูนย์เท่ากันเลย เท่ากันเลยแค่ไม่มีฝาเฉย A B C D นะครับอ่ะเราก็เอามาเลยครับแล้วมันเริ่มตรงไหน ติดเลยใช่ไหมโอ้โหง่ายเลยสบายแล้วครับตอนนี้วิธีการคือเราก็มา ดึง อ่ะแปะเข้าไปครับแล้วก็เอาตัว ตัวที่เรามาวาง ไม่ทำไม A มันยังเป็นหมุดเอา B B มาวางครับ แล้วเอาตัว B เนี่ย ผมจะให้มันมาแปะที่ขอบเลย อ่ะถึงเวลาแล้วที่ต้องมีปลั๊กอินอีกตัวหนึ่งครับเรียกว่า Align ดูนะครับนี่อันนี้ปลั๊กอินสำคัญมากกับงานกับงาน Furniture นะหลายคนบอกแต่พ่อทำไมทำไมปลั๊กอินเยอะจัง ก็ มันต้องใช้อะนะ เลื่อยไฟฟ้ายังไงสกรูนะไฟฟ้าต้องดีกว่านะครับดูนะใช้ Curic Align ครับคลิกขวานะแล้วก็ Curic Align นี่ครับ Curic Align อ่ะคลิกขวานะแล้วก็ Curic Align ไปดูนะผมรีวิวหลายรอบนะนะครับเนี่ยนี่ Curic Align สำคัญมากนะในการวางชิ้นงานดูนะ นะครับนี่อ่ะมาดูกันชื่ออะไร ไป search หาใน ช่องของผมนะ Curic Align นะครับนี่วันนี้มาเปลี่ยนชีวิตการทำงานใหม่ๆนะ วิธีการ Curic Align ก็คือว่าเราสามารถจะปรับชิ้นงานโดยการกดตรงนี้นะ แล้วกด Align กดที่ผนังครับ แล้วก็ต้องการให้มันสูงเท่าตัวนี้ กดตรงนี้ครับ แล้วแปะตรงนี้ มันจะปรับให้เราทันทีครับ เข้าใจไหมครับง่ายไหม <laughs> เออนี่นี่ก็ได้ Curic Align ครับ นะผมผมค่อยสอนทีละตอนทีละตอนทีละตัวทีละตัวเดี๋ยวเดี๋ยวจะงงไงอ่ะตัวเอาตัวอันนี้ คลิกขวาครับ make unique เหมือนเดิมเลย แล้วตั้งชื่อเป็น D ครับ อ่า เห็นไหม ช้าช้าแต่เริ่มเร็วขึ้น เพราะ บอกเลยกันว่า go slow to go fast อันนี้คือการทำงานแบบผมนะ go slow to go fast ก็คือยอมช้า ครั้งแรกเพื่อสุดท้ายแล้วมันจะเร็วขึ้นในอนาคต แต่คนทั่วไปเนี่ย go fast to go slow ทำซ้ำแล้วซ้ำอีกสิ่งเดิมๆนะครับ มัน นะครับอ่ะผมคิดว่าคงเข้าใจนะ สิ่งที่ผมสื่อสารนะนะครับ ให้เปลี่ยนนะอ่ะแล้วก็ลบลบเรื่องทิ้งไป นะครับ ก็เสร็จละเพราะมันเป็นตัวเปิดใช่ไหมต่อไปครับจะมีขั้นตัวขั้น ตัวขั้น ตัวขั้นเนี่ยนะครับ ก็คือตัวพื้นนี่แหละ ระยะจาก floor to floor เท่าไหร่ แม่ อย่างกับอาคารเลยนะ floor to floor ไม่ใช่ นี่คือระยะ สองสองหนึ่ง สองสองหนึ่ง แต่ถ้าผมอยากจะให้มันหารลงตัวเลยดีไหม เอาแบบหารลงตัวนะหนึ่งสองสาม อ่ะหารลงตัวนะหนึ่งสองสามโอเค อ่ะอันนี้ก็ทริคครับหารลงตัวนะดูนะ วิธีการคือผมจะ copy ตัวนี้ขึ้นไปข้างบนครับเนี่ยจากมุมนี้นะจากมุมนี้ นี่ครับ ไปวางข้างบนนี้นะ แล้วกดหารครับ divide นะ ตัวหารแล้วหารสี่ครับ รวมตัวบนด้วยนะ มันจะแบ่งลงตัวพอดี อ่ะผมไม่วัดแล้วกัน ผมผมแบ่งนี้ เรียบร้อยครับ ตอนนี้เราก็จะได้มาแล้ว ครบครับ เสร็จแล้วเห็นไหม นะหารนะกดหาร divide ไหมแต่คนไม่รู้นะผมแค่หลายคนไม่รู้ โอเค ผมก็เอาตัวตัว cabinet B มาวาง แล้วผมจะต้องการให้มันแปะพอดีถูกไหม คลิกอะไร แล้วก็แปะที่ขอบนี้ นี่ เห็นไหมครับ โอ้โห ชีวิตดีดีอ่ะดูทีนะ เอาตัว B มาวาง อ่า เอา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 ลองลองสองตัวดู อ่ะดูทีนะ คลิกอะไร กดที่หัว ตัวนี้ครับ คลิกอะไร กดที่หัวนะ ทำไม อ๋อ มันไปกดที่นั่นก่อน มันไปกดตัวตัวที่เฟซด้านบนครับ อ่า เกิดอะไรขึ้น ทำไมมันไปโดนตรงนั้น อ๋อ กดกดชิ้นงานก่อน โอเค ขออภัย ขออภัยครับ กดชิ้นงานก่อน ผมลืม ผมลืม กด กดชิ้นงานก่อนนะ อ่า ดูนะ ผมต้องการให้มันต่างกัน ห่างกันห้ามิลทำไง ดู ดูให้ดีนะ ดู ดูที่นี่นะครับ นี่สำคัญมากนะ ดูนะ นี่ นี่คือแป๊บ นี่คือเคล็ดลับนะ กดชิ้นงานก่อน กดคลิกอะไร แปะตรงนี้นะ แล้วพิมพ์ลบห้า enter มันจะถอยออกมาห้า เห็นไหมครับ โอ้โห ชีวิตดีๆครับ แล้วตอนนี้ผมก็จะมา เลือกสองตัวนี้นะ แล้วก็ กดนะครับ shift ค้างไว้ มันจะมีคำสั่ง shift ครับ แปะ แล้วก็ shift ค้างไว้ แปะ อ๋อทำทำหลายตัวไม่ได้ มันจะกลายเป็นอะไรทั้งคู่เลย โอเค ต้องบอกไว้ก่อนว่าผมเองก็แหมเล่นท้ายยากทำไมอ่ะ <laughs> อยากอยากสอนเฉยๆครับ ไม่เป็นไร อ่ะ บางอย่างก็พื้นฐานทำได้ก็ทำถูกไหมครับ อ่ะห้าเพื่อนะ อ่ะ จับตรงนี้ครับ แล้วก็มาวางตรงนี้ มันจะเข้าล็อกพอดี แล้วก็ เอ็กซ์ สอง นะ เอ็กซ์ สอง enter นะครับ มันจะคูณสองให้เรา เรียบร้อย เสร็จนะครับ แต่แต่ตัวนี้มัน mirror ตัวนี้มัน mirror ครับ ก็คลิกขวาครับเอาพื้นฐานกันนะ พื้นฐานก็ flip along flip along นะครับ left direction อ่า มันก็กลับมาด้านนี้ แล้วเราก็ได้แล้ว เห็นไหมครับ เนี่ย เร็วไหมเนี่ย เรารู้ราคาด้วย อ่ะ ใช้ บิมทู แล้วกันตามนี้นะ ตามตามข้อมูลที่กรอกไว้ ตอนนี้เราก็รู้ราคาแล้วครับว่าเท่าไหร่ ก็ใช้ไม้ เอ็ม ดี เอฟ นะครับ สิบเจ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง อันนี้เผื่อไว้แล้วนะ กี่เปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหม นี่ครับ กด นี่ มันจะโชว์ตำแหน่ง แล้วตัว Steel Profile ครับ สองเมตรแล้ว เห็นไหมครับ โอ้โห นะ อ่ะ ต่อไปตรงนี้ครับ คือ Hood นะครับ Hood นะ อ่ะ เราใส่ราคา Hood หน่อย